OPPO ประเทศไทยและบริษัท Realme ออกแถลงการชี้แจงว่าบริษัทกำลังทำงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และไปตรวจสอบกรณีที่พบแอปพลิเคชัน กู้เงินเถื่อน สินเชื่อความสุขและก็ Fin Easy ถูกติดตั้งมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการบนสมาร์ทโฟนบางรุ่นอย่างละเอียด เพื่อเป็นการจัดการกับปัญหานี้อย่างจริงจังและรวดเร็วที่สุด ล่าสุดเนี่ยแอป Fin Easy ได้นำข้อมูลเกี่ยวกับการกู้ยืมเงินออกแล้ว และคงไว้เฉพาะฟังก์ชันบริการ เพื่ออำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวัน และก็บริษัทกำลังเร่งดำเนินการ เพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถถอนการติดตั้งแอป Fin Easy ได้โดยเร็วที่สุด แต่หากผู้ใช้งานต้องการถอนการติดตั้งแอปในทันที สามารถติดต่อศูนย์บริการลูกค้าได้ทั่วประเทศตอนนี้เลยนะครับ นอกจากนี้ทาง OPPO และก็ Realme เนี่ยจะหยุดการติดตั้งแอปพลิเคชันประเภทสินเชื่อทั้งหมดที่ติดตั้งไว้ล่วงหน้า รวมถึงการหยุดแนะนำแอปพลิเคชันประเภทนี้ในแอป Market อีกด้วย มีความเคลื่อนไหวจากเจ้าของเพจคุณลุงไอทีออกมาชี้แจงบอกว่าหลังทั้งสองบริษัทยอมถอดแอป Fin Easy แล้ว แต่ยังมีแอปสินเชื่อความสุขที่จะถูกติดตั้งโดยอัตโนมัติ หลังมีการอัปเดตซอฟต์แวร์ แม้ว่าจะถอนการติดตั้งเมื่ออัปเดตใหม่ การติดตั้งก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แต่สิ่งที่น่ากังวลก็คือการที่บริษัทเหล่านี้อาจจะล้วงข้อมูลส่วนบุคคล หมายเลขโทรศัพท์ภายในเครื่อง จึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกมาแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ครับ
สรุปวันนี้นะครับอัปเดตนะวันนี้ก็คือ FinEasy ครับเราชนะแล้วนะครับ เรา สามารถทำให้มันเอาฟีเจอร์กู้เงินออกไปได้ แล้วก็มันก็ไม่ส่งแจ้งเตือนกู้เงินแล้วนะครับ ตอนนี้คือ step ที่ 1เราได้ละ เราได้มาละ step ที่2นะครับ ที่เราต้องการคือตัวสินเชื่อความสุขนะครับ แล้วก็ step ที่ 3ก็คือ หน่วยงานรัฐหรืออะไรยังไงจะเข้ามาดูแลจะเข้ามีการมาเยียวยาจะมีการมา สืบสาวเราเรื่องต่อไหมนะครับ ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ มีความเสียหายในระดับไหน ข้อมูลรั่วไหลไปเท่าไหร่แล้วนะครับ อันนั้นก็คือ3 step ที่เรา บอกกันเนาะตอนนี้ก็ หวังลมๆแล้งๆนะครับ ว่ามันจะมีใครเข้ามาช่วยนะ ก็ยังไม่รู้แต่ว่าโอเคแหละเราได้มาแล้วอย่างหนึ่งนะครับ